โอเค คือวันนี้ เราอยู่ที่ เอา แป๊บนึงครับ โอเค เราอยู่ที่ แมปโล่งกว้าง ที่มีแต่รถถังอะไรเต็มไปหมดกับหลุมพราง พอวันก็คือ สรุปง่ายๆเลยคือ วันนี้ไม่ได้จะสอนอะไรทั้งสิ้น แต่วันนี้เราจะมา เล่นแมปกัน เล่นม็อบ พูดผิด ม็อบ เราจะให้ดูแต่ม็อบแรกคือม็อบ เคลแมน วางลงไป เคลแมนไม่เอาดีกว่า มันเชยไปมีแต่คนอัดแล้ว นี่ม็อบนี้คง เห็นได้ไม่มากนัก นี่ครับ โอ้โห โหดมากมาก เรือขยับได้ แต่ว่ามีบั๊กนิดหน่อย โหดมากเลย มันขยับเอง ตายแล้วตู นั่นไงครับ เราอยู่ไกลแค่ไหนมันยังขยับ แต่ ถ้าสมมติเราอยู่ไกลมากเราจะควบคุมมันไม่ได้ แล้วมันจะขยับไปเอง แล้ว วิธีควบคุมมันคือ 8 4 6 2 ให้ไปศึกษากันเอาเองก็แล้วกัน ยูเซ่ เราต้องบิน หัว กดเลข5มันคือหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เราจะมานอนก่อน นอนไม่ได้ตอนเช้าอยู่ นอนไม่ได้อีก มันเกิดอะไร อ้อ มาแล้ว ครับ โอเค นอนได้แล้ว แบบนี้ก็จบ ม็อบนี้ก็จบไปแล้ว 1ม็อบ และต่อไป เราจะพามาเล่น ม็อบไดโนเสาร์กัน ม็อบไดโนเสาร์ คือเป็นม็อบค่อยต่อ